มาออกแล้ว ขณะนี้ปริศนาเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งตัวที่สองโกลเด้นฮอตตัวที่สาม เจ้าสแตมตัวที่สี่ ที่โค้งป้ายเก้า ปริศนาเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งตัวที่สองโกลเด้นฮอตตัวที่สามรักบริสุทธิ์ตัวที่สี่เจ้าสแตมตัวที่ห้าฮอลลีวูดสตาร์ตัวที่หก ที่ป้ายแปด ปริศนาเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองแล้ว ขณะนี้ปริศนาเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งตัวที่สองโกลเด้นฮอตตัวที่สาม รักบริสุทธิ์ตัวที่สี่ที่โค้งป้ายเจ็ดปริศนาเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งตัวที่สองโกลเด้นฮอตตัวที่สาม รักบริสุทธิ์ตัวที่สี่คุณพิชเยศตัวที่ห้า ที่โค้งไปหกออกทางตรง ปริศนาเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งตัวที่สองโกลเด้นฮอตตัวที่สามรักบริสุทธิ์ตัวที่สี่คุณพิชเยศตัวที่ห้า ขณะนี้ปริศนาเป็นตัวนำติดตามฟ้าเป็นหนึ่งและโกลเด้นฮอต หรือปริศนาเป็นตัวนำฟ้าเป็นหนึ่งตัวที่สองโกลเด้นฮอตตัวที่สาม